ต้อง การตัดประคองไปได้ลองของแสดงคุณพิเศษอะไรหรอกโยม หมายถึงเหตุจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อเกิดได้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย อันนี้ก็เรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลนะจิตเขาจะเลี่ยง คนก็เรียกว่าเขาหามยาร้ายไม่ดีรู้สึกเข้าภาษาแทรกหรือคนไม่เคยถูกกันเพื่อนบ้านเนี่ยกลัวเขาจะแอบยิงทำร้ายบ้างส่วนว่ามันอยู่ที่ไม้นะ
หลวงพ่อมีเมตตาได้ตัดพระเคราะห์ให้กับ ทหารทุกคน
อย่าเก่งนะ
ที่จะอยากจะรับวัตถุมงคลวันนี้นะครับ คนคนไหนที่ได้ก็ใช้คล้องคอเลยนะครับอืมนั่นแหละ
เหรียญหมดก่อนนะใครมาหมดก่อนกูไม่มีให้นะเว้ย
ใครมาทีหลังก็เหรียญหมดใครมาก่อนก็รับก่อนอ่ะตามนั้น
ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังอ่ะอย่าเก่งกันได้พอละอย่าเก่งวางที่ติดไว้ปะ มันไม่ลงเนี่ยหรอกแต่เลยมาลูก
ยกหัวออกได้นะเวลาเอออย่างนั้นเอาหัวออก
อะไรเลยไม่รู้เดี๋ยวถ้าหมดเหรียญ
มันจะเป็นอยู่สองสามอัน
สู้ๆลูกอายุน้อยๆลูก
นะให้ทนไว้
ใครมาช้าหมดเหรียญโอ้ย อ่ะทำไว้ลูก
ได้แล้วแขวนคอเลยครับ ถอดโคมข้างหลังหน่อยตรงเราเป็นรอยต่อ เดี๋ยวมันจะขาดเหรียญด้วย หลวงพ่อชาญชาโนนะครับอยู่ Nakhonsawan นะฮะ
เจริญพรอาตมาพระชาญชาโน ก็ต้องเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบคุณวิเศษอะไรเลย หมายถึงเหตุจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อเกิดแล้วหนักเป็นเบาเบาเป็นหนักอันนี้เรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลนะ อาตมาก็รักษาวิชาโบราณศาสตร์ทางจิตไว้เฉยๆ การตัดพระเคราะห์ตำราเดิมของวัดภูเงินวัฒนาลังคารหรือว่าวัดบางหรือเขา รู้สึกเข้าภาษาแทรกไม่กล้าไปทำไร่ไถนาหรือถูกกับเพื่อนบ้านมาก หรือว่าคุณจะตัดข้อตัดโศกตัดโรคตัดไอ้การเหลาไม้อะไม่แสดงคุณวิเศษอวดอุตริอะไรเรียกตีกับก็เข้าใจด้วย อ่าอำนวยพรนะ คนนะ อาตมาก็รักษาวิชาโบราณบางคารปัจจุบันนี่แหละ พอแก่อาตมาคุณวิเศษราการน่ะ ญาติโยมอ่ะ
อ่าต่อแถวเข้ามานะครับคนไหนจะรับ
เก่งลูกอย่าวางให้เรียบไว้จะได้ลูกหมูไม่ขึ้น มาหลายวันแล้ว ไม่รู้ไปเจอข้างทางหรือเปล่าลูกพยายามช่วยให้เป็นไรหรอกอย่าแกล้งหรอกอย่าแกล้ง แกล้งเดี๋ยวหล่นก้น
ต่อเข้ามานะครับหมดแล้วก็หมดนะหมดแล้วหลวงพ่อท่านก็จะกลับนครเป็นค่ายอีกสองค่ายสุดท้ายนครสวรรค์นะ มาได้วันนี้วันที่สามแล้วไปทาง ทางจันทร์ทางตากทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็พอดีมีทางน้องที่เป็นทหารพรานน้องผู้หญิงมาแนะนำมา เราก็เลยมีสถานที่ได้มาให้ทางนี้ด้วยครับ
หนูอย่าเก่งนะลูกไม่ต้องเอาเหรียญมาหมดเก่งเดี๋ยวขาดลูก รู้มากต้องขาดมากหน่อยมือออกแล้วจะได้ไม่ต้องกลัวมีดไง
ได้ไหนคนไหนได้ก็ใช้ของคอเลยนะไม่ต้องไปให้ใครนะ
ไอ้หนูไปไปไปแยก
รับจากหลวงพ่อและเป็นของของเราเองนะครับ
อย่าเก่งลูก
เออ
ไป ไปเดี๋ยวมันจะขัด